Three, two, one.
สวัสดีครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ ทำคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนะครับกับงานนะครับทำงานด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มา ทำคลิปทำอะไรนะครับ ช่วงนี้กระแสนะฮะก็จะอยู่กับที่ เจริญพรสามนะครับ อยู่กับเจริญพรสามนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นไหนออกมาตอนนี้นะก็สู้เจริญพรสามไม่ได้นะครับ เจริญพรสามขายดีมากนะครับ ผมเอามาเท่าไหร่ก็หมดนะ ผมไปปิดมาเท่าไหร่นะฮะก็หมดเลยนะฮะส่งให้ลูกค้าลูกค้าก็ปิดหมดปิดหมดนะฮะก็แบ่งปันกันไปนะครับ ได้กำไรนิดหน่อยๆก็เอานะฮะร้อยสองร้อยผมก็เอานะครับ วันนี้นะครับผมไปเอ่อเจอ เหรียญเจริญพรกลางนะครับ สร้างพระใหญ่นะฮะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่หลวงพ่อพัฒน์เนี่ยดำริให้คุณป๋องสุพรรณนะครับจัดสร้างนะฮะเหรียญรุ่นนี้นะฮะ หลวงพ่อพัฒน์บอกว่า มีพรบนกับพรล่างและ นะครับ แต่ยังไม่มีพรกลางนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บอกว่าให้สร้างให้หน่อย เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่สร้างพระใหญ่นะครับ พระยืนนะครับ ที่วัดห้วยด้วนนะฮะรุ่นนี้แล้วเป็นรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ให้สร้างนะฮะ น่าเก็บนะ อย่ามองข้ามเหรียญเจริญพรกลางนะครับ เหรียญพรกลางเนี่ย ผมมีอยู่เยอะนะ ทั้งเต็มองค์กับครึ่งองค์นะ แต่วันเนี้ย ผมไปปิดครึ่งองค์มานะครับ เพราะผมยังไม่มีนะ ครึ่งองค์ผมก็มีอ่ะแต่ว่าเป็นงานเป็นงานที่ไม่ใช่งานหน้ากาก ไม่ใช่งานลงยานะครับ เป็นงานอันนี้นะ เป็นงานเป็นงานหน้ากากนะ วันนี้ผมไปปิดมาสามเหรียญด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะว่า ความสวยงามของงานหน้ากากเนี่ย สวยขนาดไหนและน่าเก็บไหมนะฮะ เดี๋ยวมารับชมกันครับ ก็ตามที่เพื่อนได้เห็นเลยนะครับนะ ทั้งสามเหรียญนะครับ เป็นงานหน้ากากนะครับ ผมได้เนื้อทองแดงรมดำมาหนึ่งเหรียญนะครับ งานหน้ากากทองทิพย์นะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงมันปูสองเหรียญนะครับ เป็นงานหน้ากากเหมือนกันนะฮะ ต่อโค้ดตัวอุนะครับ ตอกที่เดียวกันนะฮะ นี่ฮะ ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะ ต่อโค้ดตัวอุเห็นไหม อ่า ทองแดงรมดำก็ตอกเหมือนกันนะครับ เจริญพรกลางเนี่ยผมผมก็มีนะครึ่งองค์ แต่ผมอ่า ได้เป็นงานลงยานะครับ ได้เป็นงานลงยามาหนึ่งเหรียญนะฮะนี่ แบบนี้นะฮะอ่า แต่ผมยังไม่มีเป็นงานหน้ากากนะครับ ผมก็เลย เห็นมันราคาไม่ไม่ค่อยแพงนะครับ ผมก็เลยไปปิดมานะฮะ เพราะว่าเหรียญก็ ราคาเจริญพรกลางนะครับ ก็ถ้าเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำหรือว่าทองแดงมันปูเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาที่สี่ร้อยนะครับ เหรียญละสี่ร้อยนะฮะ บางบางเจ้าก็ขายสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ บางเจ้าก็ขายสามร้อยอะไรก็แล้วแต่คนขายนะครับ ได้ราคามาไม่เหมือนกันนะครับ บางคนได้มาถูก บางคนได้มาแพงนะครับ ซึ่งผมยังไม่มีผมก็เลยไปปิดมานะครับ ไปปิดมาสามเหรียญด้วยกันผมก็ไปปิดมาเหรียญละสามร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับอ่านี่แต่ไม่ได้เอามาแบ่งปันนะเพราะผมไม่มีนะ นี่ ก็หน้านี้ก็เป็นหน้านิยมนะครับเป็นหน้านิยมแล้วเป็นพิมพ์นิยมด้วยนะฮะ เป็นหน้าเจริญพรบนนะครับเจริญพรบนพรล่างนะครับพิมพ์ป้องอ้อยอ่านี่เห็นไหม สวยๆด้านล่างบุญยกาโมนะครับด้านบนเขียนว่าหลวงพ่อพัด พิมพ์ป้องอ้อยแบบนี้เลยลมดำสวยๆแบบนี้เลยนะฮะโอ้ยโดนโดนโดนกล้องนะฮะนี่ ส่วนด้านหลังนะฮะก็ด้านบนเขียนว่า เมตตามหานิยมนะครับ ตอกรอเรือ รอเรือรอเด็กนะฮะแล้วก็ ฝั่งขวามือตอก ทอทหารลอลิงนะครับ ก็ ลมดำนะครับทองแดงลมดำอะไรประมาณนี้นะครับหน้ากากทองทิพย์นะครับ แล้วก็ตอกวอหอดอวอหอดอเนี่ยก็จะเป็นโค้ดวัดนะครับ แล้วส่วนด้านนี้ตอกรอรอเนี่ยไม่ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะอาจจะเป็น อาจจะเป็นอักขระนะครับตัวขอมก็ได้นะครับผมก็ไม่มั่นใจนะ นี่ ก็เป็นหลังยันดวงแบบนี้เลยนะครับ เหรียญนี้ผมก็ได้หมายเลขโค้ดหนึ่งเจ็ด แปดสี่นะหนึ่งเจ็ดแปดสี่ เหรียญจริงสวยมากนะครับ ผมก็เลยไปปิดมาซะนะฮะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ถ้าไปเจอบางเพจนะโอ้โหก็ราคาเหรียญละห้าร้อยนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่นิยมแล้วก็เป็นเนื้อที่นิยมด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมเนื้อทองแดงมันปูนะฮะ เหมือนกันนะฮะเหมือนกันจะต่างแค่ผิวเท่านั้นนะครับ อ่านี่ส่วนด้านหลัง เหรียญนี้ผมได้หมายเลขสามสามเก้าสี่นะฮะสามสามเก้าสี่ ตอก มอม้าปอปานะครับมันปูนะฮะ ทอรอหน้ากากทองเหลืองอ่าตอกโค้ดวัดตอกเหมือนกันหมดนะฮะเนื้อทองแดงจะตอกคล้ายกันนะครับ จะตอกเหมือนกันเลยนะฮะ นี่ ก็ต้องรอรอบนะครับเพราะว่า เหรียญรุ่นนี้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะ แต่ว่างานของ งานของสายเนี้ยยังไงก็ เล่นได้นะครับเล่นได้อยู่แล้วนะฮะ จัดสร้างเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะผมผมผมก็ลืมแล้วนะครับนะ เหรียญนี้ผมได้หมายเลขสามศูนย์เก้าสามนะครับสามศูนย์เก้าสามต่อเหมือนกันหมดนะครับต่อเหมือนกันหมดเลยนะฮะ อ๋ออันนี้อยู่ด้านนี้เป็น อักขระยันตัวขอมนะครับ อ่าหลังยันดวงแบบนี้ ผิวจะออกม่วงๆแดงๆนะครับถ้าเป็นเนื้อถ้าเป็นเนื้ออ่าทองแดงมันปูนะครับ แต่สวยนะฮะทั้งทองแดงมันปูหรือว่าทองแดงลมดำนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหยิบออกเหรียญนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะมีเหรียญเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับมาเปรียบเทียบ อ่านี่ อ่าเพื่อนๆเห็นไหม ซ้ายกับขวาเนี่ย ซ้ายกับขวานะครับ จะเป็นเจริญพรกลางนะครับ ส่วนเหรียญตรงกลางเนี่ย จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หน้านี้เป็นหน้าที่นิยมสุดแล้วนะครับนะ แต่เราก็ต้องดูดีๆนะ ผมรู้สึกว่า จะมีข่าวออกมาแว่วๆแล้วนะ ว่ามีเก๊ออกมาแล้วนะ ใครไปเดินตลาดนัดไปเดิน ตามร้านขายพระขายอะไรแล้วไปเจอกล่องแปลกๆนะ ต้องดูให้ดีๆแล้วนะครับนะ มีเก๊ออกมาแบบนี้นะครับ ผมบอกให้นะ เดี๋ยวราคาพุ่งแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหม จะไม่ให้เล่นได้ไงนะ ความสวยงามของเขา แล้วหน้านิยม หน้านี้ไปอยู่ในเหรียญไหนนะครับ นิยมหมดนะครับ เดี๋ยวผมเอาเหรียญเจริญเป็นเหรียญเจริญพรนะครับสามนะฮะว่าแตกนะครับอ่านี่เป็นขอบเรียบนะครับ เห็นไหมครับบล็อกบล็อกของเขาเนี่ยหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกันเลยนะ จะคล้ายกันทั้งหมดเลยนะฮะนะเพียงแต่ว่าพิมพ์เจริญพร พิมพ์เจริญพรสามเนี่ยจะเป็น หลวงปู่หลับตาอธิษฐานจิตนะครับ ส่วนจะเป็นเหรียญเจริญพรพรบนพรล่างพรกลางนะครับ ก็จะเป็น มาในรูปแบบหลวงพ่อลืมตานะครับ แต่ความสวยงามเนี่ยพอๆกัน นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะฮะนะนี่ก็เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะ แต่ผิวของเขาเนี่ยออกเป็นปีกแมลงทับ นะครับ แต่ถ้าเป็น เจริญพรกลางเนี่ยของเขาจะออกเป็นเป็นเป็นผิว ออกม่วงๆหน่อยหน่อยๆนะฮะแต่ความสวยงามก็สู้เหรียญเจริญพรสามไม่ได้นะครับนะ ความสวยงามของเหรียญฮะ เหรียญนี้ คะแนนของเขามาดีนะฮะนำโด่งมาเลย ความสวยงามของเขานะครับ อ่านี่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ไม่มีพระด้วยแหละ ไม่มีพระ ตอนนี้ก็หาแต่เจริญพรสามมาให้ลูกค้า เอามารอบไหนก็หมดนะครับ ไม่เหลือ ขายดีมากนะ ขายมันมากนะครับ ได้กำไรนิดหน่อยๆก็เอานะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับสุดท้ายนี้นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะ อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ